สวัสดีพี่น้อง ยายป่วงย้ายห้องใหม่
เอาได้ได้ได้
ย้ายย้ายบ้านใหม่
ใหญ่บ้านไม่บ้านลูกหมู
มาอยู่ในกลางบ้านโหบัดนี้ อืม
ไม่อยู่ไม่อยู่ขางขางบ้านแม่หน้ามาตะวัน
เออมาอยู่ข้างบ้านแม่นา
ขางบ้านแม่หน้ามาขางบ้านแม่ฮักเอง
อืม
ดูดงมากันนะ
<laughs> แม่นามากวาดเฮียนให้ เป็นบ้านละบ้านเป็นหลัง
บ้านสองชั้น
บ้านสองชั้น แต่ว่าบ่ขึ้นดอกทั้งทึ่ง
อยู่ข้างล่างกวางกวางแล้ว
แม่น มี อันนี้คือห้องครัวกำลังปัดกวาดไหมเด็กน้อยเขามาอยู่แล้วเขาเขาเขาออกไป ก็เลยปล่อย
มูเรียนเตอร์
อืมมูเดนเซอร์เก่า
เรียนเตอร์เขาเขาออกไปแล้วอากาศเขามาอะไรพวกนี้
อืม ถ้าโควิดแต่เที่ยวแรกเขาเลยบ่มาเลย แปลนดีแปลนดี คือห้องครัว คันเฮาเอานั่นออกแล้วเฮาเฮ็ดครัวนี่ก็ได้เนาะกิมนี่
อ้าว นี่เฮ็ดโคตรนี่หน้าต่างพอดี
แม่นกินมันจังออกพุ่นเนาะเออ
หมองเก่า หมองเก่า
แม่นอยู่แม่นอยู่
ที่เคยเห็น
นี่คือชั้นสอง ตู้เย็น นี่คือหลังบ้าน ห้องน้ำ เดี๋ยวเครื่องซักผ้าอยู่
มึงได้หัวเขาควง เอาเอาขึ้นไปวัดเดี๋ยว
นี่ตั้งนี่
ที่นอน ไปในห้องที่นอนหมองเก่ามัน
พี่มาพี่
ในห้อง
เดี๋ยว
อันนี้แม่ปี <laughs> แม่ปีเป็นคนติดต่อให้
ค่ะ วันนี้ตีพูดเนี่ย ทำความสะอาด บ่นมผู้นี้จักเสีย
<laughs> เฮ็ดเอาแม่หมอลำ
แต่เราแม่แม่มาล่ำเนาะ
อืม ไม่ใช่ปีกับแม่หมอลำตัวแม่หมอลำเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ นี่แหมสัตว์ก็ดีๆอยู่นี่บ่ว่าเอาพากันเอา
นี่ละเอาไว้ทางนั้นกับอืม
ไว้แต่ปู
สายยังนอน
สายไฟหรือลงมังหันมันย่านตีสีตะสะโพดบ่เป็นตะเบิง
แม่
เปลี่ยนน้ำมันก็ออกนะหามาถูไม่เอา
อันนี้ยักไปหันก็ได้ได้ลูก
บ่ปวงใหญ่มากเลยนี่ล่ะบ่
ไปใหญ่ไหม
ฮะ
ใหญ่มากบ่หันอยากให้ห้องนอนมันกว้าง
ไปใหญ่ ถ้าอยากนอนที่นอนนี่
นั่นนี่แต่
แม่น
ถ้าว่าย่ายตรงนี้ที่เขานอนแม่นสนุก
จะหันหัว
พอได้อากาศที่ทั่วทีบแล้วสนุก
หันหัวลงพุ่นเด้เนาะอันบ่
หันไปนี่
อืม
หันไปกับพันขึ้นไปพี่อะไรเขากินแนวข้างอะไรเพราะว่าคนเที่ยว
หันทางพุ่นล่ะ
หันมาทางที่ก็ได้
อันทั้งกันออกก็ได้
อ่าหันตะวันออกคือจะหันไปทางตะวันตก
บ่บ่ไม่เสียผม
อืม บ่ที่เนี้ยนี่มันคนยางมากคือเก่า
แม่นเดียว
ต้องเอาตะวันออก
ว่าเอาเอาเอาไปดีดีกว่า
อ่าเอาตะวันออก
เพราะว่านี่ก็คนเที่ยว
แม่นนั่นคนเที่ยวเหยียบหัวเฮาอันนี้เฮาหันไปทางนี้
มันทาง เอาไปตะเวนออกดีกว่าลูก
อืม
ถ้าเฮาไปทางนี้กลับมาเหยียบคือเก่านี่เขาออกนี่
เพราะว่าเขาไปยังสีดิแต่ละคน บัดนี้ไอ้หนึ่งเลยมานอนนี่เขาก็เลยหันไปจังสีซะเพราะว่าอยากหัวกัน
อืม
อยู่ผู้เดียวเขาก็ไปจังสีล่ะ
เนี่ยเห็นนอนหน้านอนเนี่ยหน้าต่างกับประตูตรงกัน
ได้ก่อน
อย่าหันหัวกันกับหน้าต่าง หันตีนะหน่อยนอนไล่จัง
หันมาทางนี้เหรอลูก
หันไปทางเดียวหัว
แม่สิออกไปสวนก่อนเด้อ
จ้า
ไปเขาไปค้นใจ อีทิมไปค้นใจ
เอาขึ้นไปก็ลูกเอาขึ้นไปก้อนเออเอาไปเลย
ตัดตัดพื้นเดียวไว้นี่ละ
เอา
เออเพิ่นเอาไว้ถ้านั่งแม่
ใช่ ใช่พวงนั่งซะ
ว่าถ้านั่งเฮ็ดของขาย
ก็ไปไว้ดอกเอาไว้สองผืนแล้ว
อืม
ตัดอันนี้ตัดเขาใหญ่ ขายส่งฝาแล้วบอกเนี่ย
เอาคือวางซั่น
แล้วมาเสาอยู่กับเขาบอกเนี่ย
เรามาเศร้าไหม
ผู้ใด
อะไรวะบัดเมียอะไรเมียโตแล้วบอกอย่างแม่แมว
ไทบ้านใด
ถ้าบัดคนงามคนสว่าง
นี่แม่
บ่แม่นบ้านโนนเมืองบ่
ใส่ก่อน
ให้นครพนมแล้วมาเอาเมียบ้านสว่าง
อันนี้ของใครเนี่ย
ของ
อันนี้ของข่อยเดียวขึ้นเนี่ย
โอ้เหรอ
เขาหมดเขาหมดยอด ยอดของข่อยมากเลย เขาว่าเขาแกยอดมันรู้มากคนเดียวเขาเลยเขาเลยว่าเอาเสีย
อืม
เรียบร้อยไปเขาเนี่ย
บ้านดาวอยู่หันแม่นบ่
จ้า
แม่
จ้า
บ้านดาวสิอยู่พูดแม่นบ่นี่
แม่บ้านดาวออกไปนี่ออกไปนี่ไปตำเลย
อืม
ยังก็เลือก
บ้านนั้นคู่โดม
บ้านดาวอยู่นี่ละออก
บ้านโดมไปนี่ไปหัน
อ่า
ไปนี่แล้วก็ไปหัน
เดี๋ยวอยู่ท่าไปดอก
แม่ว่าจะเอาอันกินไม้ไปเฮ็ดแล้ว
อยู่อยู่สองคนอยู่กับอีกุ้งกับอีดมหัน
แม่
อืม
ที่มาใช่มาวะ
ยัง
ที่บ้าน
ว่าสิซื้อแป๊บนะ
แฟบมีอยู่ได้อยู่ห้องบักหลายเลยสิไปซื้อเฮ็ดหยัง
ถือว่าถูกก่อนเดี๋ยวนี้
ถึงว่าคัดก้อนนั่นแหละ
เอาในห้องน้ำไหมมึงในห้องน้ำ
ฮัลโหล
เปิดไป
บ่ต้องซื้อดอกครีมเดี๋ยวสิไปเอาอยู่ห้องมันจังบ่ได้ซื้อดูแฟบบักหลาย
ไปเกี่ยวไปเอามา ไม่ได้ซื้อดู
อืม
เขาตีเทศให้เรียบร้อย
มอมมอมจะจะโทรมากวนตัวตอนนี้ดูกำลังยาก
กำลังหุ่นไหวเขาเฮียนมาสิ
เออ มาทำความสะอาดหม่องไม้นี่ อืม
มึงเอาพัดลมไปให้กูก่อนนะไปไปย่างไปหันมึงไปลุกเนี่ย
เบอร์แล้วก็มานี่ละ
ไปพัดลมมันบ่เอาพัดลมไปก่อนเอาถุงเข่าน่ะ
อืม ยกคุมนี่ล่ะคุมหลังหลังลงซ่อมหมู่เก้านี่ล่ะ
อยู่หมู่เก่าหัน เก่านี่ล่ะ
ออกจากสิบเอ็ดมาอยู่เก้า
ออกจากที่มาอยู่หมู่เก่าข้างๆสำนักงานเก่าหัน
อืม อืม มอมบอกซื้อเก้าเกียรตินะ
เอาแม่นอยู่
มาบอกใต้ทุกข์หรืองวดใดงวดนั้น เอาอันเอาอัน โอนเงินมาให้ค่าบ้านไปเนี่ยย้อนดูนี่
จะสามพันหมดดิ
จ่ายไปเลยสามเดือนนั่น
จะสามพัน
อืมมันบ่ออกดอกมันไปซื้อเรือดำน้ำแล้ว นี่เด็กกำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ อืมบ่ เออเออนี่นี่ ว่าวานว่าช่องใหญ่เนาะ นี่ถ่ายอยู่นี่ แม่หน้าครับกำลังทำความสะอาดอยู่กับน้องคิม บ่ มันจะให้หมวดแม่หน้านี่แหล้ว ผู้ใดมาเฮ็ดเฮียนซอยตัวเนาะ <laughs> อืม เฮียนสองสั้นแล้ว โอ้ยมาเลย
กวางของมันจะได้เนี่ยก็ไม่เรียบร้อยทั้ง
อืม หาตะมนยังยากหูจักมือก็มาโลดตัว
คนมาตัดเพศนั้นก็เอาทีก็ได้
อืม
ไม่ยาวอย่ามายาวอ่ะ
อืม มนมาสันเพ่นสันเศร้าอีพี่ก็ได้ก็อยากมายามมาสั่น อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืมอืม เอาพี่น้องเดี๋ยวเก็บกวาดสาดซอยกันก่อนเด้อ ต่อกันไม่คลิปหน้าหลังจากขนของมาเราจะจู้แบบใด อ่า เอาคลิปนี้ไปสนิทซะก่อนสวัสดีค่ะ